เอ่อก็ในส่วนที่สอง อ่าต่อจากเมื่อวานแล้วกัน อันนี้จะมาดูที่ มิดฟิลด์ตัวกลางนะก็มิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ย ไอ attribute ที่ ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นอันนี้ positioning freedom ก็อันนี้เซตไว้ที่ stick position ก็หมายความว่า นักเตะตัวนี้เนี่ย จะยืนอยู่บริเวณ ตรงกลางจะไม่ขึ้นสูงไปจนถึง พื้นที่สุดท้ายก็คือฝั่งเขตหัวกะโหลกของฝั่งตรงข้าม แต่ถ้าสมมติว่า เราต้องการ ให้คนนี้ขึ้นไปเนี่ย ก็ควรเซตเป็น free roam ก็คือว่า นักเตะคนนี้เนี่ยจะมีอิสระในการเล่นแล้วก็ สามารถที่จะโยกไป ตรงกองหน้าก็ได้หรือไม่ก็เป็นปีกก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเล่นครองบอลเนี่ยผมแนะนำว่า อย่าขึ้นไปหมดดีกว่าก็เซตเป็น stick position ก่อน ยกตัวอย่างก็ อย่างอีวานราคิติชเงี้ย ถ้าเราเคยดูของจริงเนี่ยอีวานราคิติชมักจะอยู่ตรงดินแดนกลางสนามแล้วก็ไม่ขึ้นไปสูงมาก ไม่เข้าไปในกรอบเขตโทษของฝั่งคู่แข่ง ไว้แบบว่าเก็บตกแถวสองอาจจะยิงไกลก็ได้ครองบอลก็ได้ เซตเป็น stick to position จะดีกว่า ส่วนมาดูมิดฟิลด์ตัวรับบ้าง มิดฟิลด์ตัวรับเนี่ย ตอนมันจะมีคำเนี้ยที่หลายๆคนอาจจะงงๆไอ้ cut passing lane เนี่ย มันคืออะไร ซึ่งผมก็ลองไปดูหลายๆทีมแล้วก็ดูประกอบกันนะก็ได้ไปดูแผนของยูเวนตุสเนี่ยซึ่งก็เคยดูยูเวนตุสถ่ายทอดสดบ้างเนี่ยลักษณะการเล่นของ cut passing lane เนี่ย ผมให้คำจำกัดความว่า เป็นการยืนดัก ยืนดักคู่แข่งที่เป็นพวก จ่ายบอลเซนเซียน คือถ้าสมมติเรา เราดูแล้วว่าคู่แข่งเนี่ยเขาเล่นการจ่ายบอลบ่อยมากผมก็แนะนำว่าให้เล่น cut passing lane เลยก็คือว่าจะไปยืน ยืนคุมพื้นที่รอ รอดักการจ่ายบอลของเขาให้เขาผิดพลาดมากขึ้น ส่วนปกติค่าที่หลายๆทีมเขาเซตกันก็จะเป็น Wide Defense ก็คือประมาณว่า สมมติเราเซตเป็น สี่ สาม สาม นักเตะคนนี้ก็จะคุมพื้นที่ในส่วนของมิดฟิลด์ตัวรับและก็จะอยู่ ไม่ไม่ขึ้นไปสูงมากจนเกินไป ก็พูดง่ายว่าเล่นเกมรับ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ย Mark up tight อ่า man mark man mark นี่ก็แปลตรงตัวว่าตามไปประกบถึงที่ คือตัวรุกตัวไหนที่เซียนเซียนเนี่ยมิดที่ยืนทับตำแหน่งกับไอตำแหน่งของมิดฟิลด์ตัวรับที่เราเซตค่านี้ไว้เนี่ย นักเตะตัวนี้ก็จะตามติดแบบสุดๆ ตามแบบชนิดที่ว่าให้ playmaker ฝั่งนู้นได้บอลน้อยที่สุด ส่วนอ่ะอันนี้ตำแหน่ง wing back wing back นี่ก็คงมีค่าแค่นี้ก็คือ attacking run ถ้าสมมติว่าเป็นพวกชอบเล่นแบบว่าเกมรุกแบบสุดขั้วอย่างเงี้ยชอบแบบว่าให้มีตัวเติมขึ้นมาหน่อยโจมตีเกมริมเส้นบ้าง ผมก็แนะนำให้ set always overlap เพราะว่าเวลาเล่นสไตล์ครอบครองบอลเนี่ย สังเกตไหมว่าตำแหน่งที่จะเหนื่อยที่สุดหรือว่าตำแหน่งที่จะเป็นหัวใจหลักของการเล่นเนี่ยจะต้องมีวิงแบ็กที่เติมค่อนข้างเก่งควรจะเซตตัวนี้เป็น always overlap แต่ถ้าสมมติว่าเราเล่นแบบไม่กล้าครอบครองบอลแบบที่สุด เล่นแบบกึ่งแบบ จะครองบอลก็ได้หรือจะเล่นโต้กลับได้เน้นแบบว่าไม่อยากจะหลังรั่วจนเกินไปก็แนะนำว่าเซตเป็น Mix Attack ดีกว่าก็คือว่าอาจจะมีเติมบ้างในบางจังหวะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ก็เล่นเกมรับด้วย ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยเอาแบบเป็นพวกแบบกลัวกลัวรั่วแบบสุดๆนะ เล่นแบบสายเกมรับแล้วโต้จริงๆเลย แนะนำว่าเซตเป็น stay back on attack เลยคือตัวเนี้ยจะไม่ขึ้น ไม่ขึ้นสูงมาก คุมพื้นที่อยู่นั่นแหละ ส่วนทีนี้อ่าอันนี้ฝั่งของเซนเตอร์มันจะมีนี้ด้วย อันแรก join join the, the attack คือมันจะให้ถ้าเราเซตตัวนี้ไว้เนี่ยกองหลังตัวนี้จะเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกด้วยในจังหวะที่ที่เหมาะสม ถ้าใครเคยดู บาร์เซโลนายุคประมาณปี สองพันเก้า จนถึงปี สองพันสิบสอง ช่วงที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาคุมอ่ะ เราจะสังเกตไหมว่าจะสังเกตเห็น ไอ้ ปีเก้จะเติมขึ้นไปสูงมากในกรณีที่แบบว่ากองหลัง มิดฟิลด์หรือกองหน้าของเราเนี่ยมันเริ่มตันๆกองหลังก็จะเติมไปช่วยเล่นเกมลุกด้วย อ่าก็เหมาะสำหรับเล่นสายเกมลุกจ๋าเซตตัวนี้ได้เหมือนกัน ส่วนนั้นที่สอง stay back on attack อันนี้ก็ไม่ไม่ต้องเติม เล่น เวลาเพื่อนเขาเติมเกมลุกไปตัวนี้ก็จะยืนซ้อนอยู่หลังเพื่อน ส่วนอันสุดท้ายนี่ น่าจะเห็นบ่อยนะ play as striker ถ้าช่วงเวลาใกล้จะหมดแล้วแบบเราเป็นฝ่ายตามเงี้ย ผมว่าเซตอันนี้เลยก็ดีมันจะได้เติมไปเล่น กองหลังตัวนี้ก็จะเป็น กองหน้า กองหน้าอีกตำแหน่งหนึ่งขึ้นไป ช่วยเล่น ก็เห็นบ่อยๆอย่างเช่นพวก ทีมอะไรดี มันจะมีบางจังหวะอย่างเช่นว่าถ้าตอนดูลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะมีบางจังหวะที่ซัคเคอร์เทลอ่ะก็จะแอบขึ้นไปเป็นกองหน้าอ่ะถ้าจำกันได้ก็ไอวันแดงเดือดไงที่ ซัคเคอร์เทลอ่ะขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าจำเป็นแล้วไปย่ำใส่ ไอ เด เค อาร์ เออก็เซตอันนี้ไป คือหลักๆเรื่องการปรับแผนเนี่ย ผมเน้นตรงนี้นะว่าพยายาม เล่นแผน default ของ ทีมที่เขาตั้งมาให้แล้ว คือพยายามไม่ต้องไปแก้อะไรเยอะมาก สมมติว่าเราเล่นกับเพื่อน อะไรเนี่ย ผม ผมเป็นคนชอบเล่นหลายๆทีมก็จะ เข้าไปดูใน อ่า default แล้วก็ดู player instruction ว่าเออแต่ละตัวเนี่ยลักษณะการวิ่งการทำทางเป็นไงผมจะเข้าไปอ่านในส่วนเนี้ยเพื่อที่ว่าเวลาการเล่นเนี่ยเราจะได้เข้าใจว่า อ๋ออ๋อ ลักษณะลายการวิ่งมันเป็นอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่า เออเราไปเลือกทีมที่เขาเน้นเรื่องการเล่นเปิดบอลแล้วจู่ๆเราจะมาเล่นติกิตาก้ามันก็ไม่ได้ คือพยายามเข้าไปอ่านใน instruction ตัวนี้แล้ว เราก็จะได้รู้ไงว่าอ๋อแต่ละทีมเนี่ยธรรมชาติการเล่นมันเป็นอย่างนี้ คือ หลักในการเล่นให้ ให้มันลื่นหรือว่าเล่นให้มันเข้ากับเราเนี่ยสิ่งสำคัญผมก็เน้นว่าเข้ามาอ่าน formation แล้วก็ดูลักษณะการเล่นว่าสมมุติผมเป็นพวกชอบเล่นสไตล์ต่อบอลเราก็พยายามเอาทีมบาร์เซโลนาเนี่ยเป็นโมเดลในการเริ่มหัดเล่นเข้าไว้ อ่าเพราะว่าที่ต้องบอกแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้ เราได้พัฒนาฝีมือได้รวดเร็วขึ้นไม่ใช่ว่าจู่ๆเล่นบาร์เซโลนาแต่ว่าไปปรับแผนเยอะมากให้มันเป็นสายตั้งรับโต้กลับผมก็มองว่ามันค่อนข้างยาก และจู่ๆจะมาให้เล่นบาร์เซโลนาสายเปิดโหม่งมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าลักษณะการเซตของเขาเนี่ย มันเน้นเรื่องการเล่นฟุตบอลเคาะตามพื้นเล่นสั้นแล้วก็ดูสรีระตัวผู้เล่นมันก็ไม่ได้สูงมากอะไรขนาดนั้น อ่า เสร็จทีนี้เนี่ยถ้า เรา รู้แล้วว่าเออเราชอบสไตล์ไหนอ่า ก็เอาโมเดลทีมนี้เป็นที่ตั้งแล้วเราไปสมมุติว่าเราเบื่อที่จะเล่นบาร์เซโลนา เราก็ค่อยเราก็ค่อยไปหาทีมที่อาจจะเน้นต่อบอลที่คล้ายๆบาร์เซโลนาก็ได้ มันจะทำให้การเล่นเนี่ยเออมีความหลากหลายแล้วก็สนุกมากขึ้น